ชู้อยู่เงียบๆไม่ประกาศตัว เรา
แต่เรารู้ใช่ไหม
แต่เรารู้แล้ว
ก็ฟ้องได้
เราฟ้องเนี่ย
ฟ้องได้
ชู้มีสิทธิ์จะฟ้องกลับไหม
ไม่มีแต่ว่าสุดท้ายอ่ะถ้าเมียน้อยมันไม่ออกอ่ะก็เหมือนแบบมันก็ดื้อด้านที่จะอยู่ใช่ไหมเราก็ฟ้องได้
อืม อืมอ่ะแล้วถ้าฟ้องแล้วมันยังอยู่ต่อเหรอวะ
ฟ้องเรียกค่าเสียหายไป ความจริงอ่ะเราเคยเจอเคสหนึ่งนะที่ มีคนมาปรึกษาเหมือนกันเขาบอกว่า เขาอ่ะไม่อยากฟ้องผัวเพราะว่าเขาไม่อยากเลิกแต่เขาจะฟ้องเมียน้อย ถ้ากรณีอย่างเงี้ย ถ้าเราฟ้องเมียน้อยอ่ะแล้วเราจะเข้าหน้ากับผัวติดเหรอวะเราไม่มีปัญหากับผัวเหรอโดยปกติแล้วมันจะต้องฟ้องหย่าไปแล้วก็ฟ้องไอ้นั่นด้วยเข้าใจปะมันฟ้องไปคู่กัน
อืม อืม
เพราะว่าสมมติเราฟ้องเมียน้อยเอาแล้วผัวเราอ่ะไม่ผิดใจกันเหรอเราก็ต้องดึงผัวเราให้กลับมาหาเราก่อนปะมันก็เป็นอีกกรณีนึงนะ แล้วเราก็ไม่หย่าด้วยผัวก็ไม่สนใจเราด้วยอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรปะหย่าไม่หย่าไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยสุดท้ายอ่ะ
ดังนั้นฟ้องเสร็จแล้วหลังจากนั้นถ้าเมียน้อยยังอยู่มันก็สิทธิ์ของเขาปะถูกไหมแต่เราได้แค่เงินชดเชยมาเฉยๆฟ้องจริงๆคือเราแค่ต้องการเรียกเงินถ้าคุณคิดจะฟ้องชู้เพื่อที่จะได้ผัวกลับมาแล้วก็นะ คุณคิดผิดเพราะว่าบางครั้งการที่คุณฟ้องไปเผลอๆผัวอาจจะยิ่งเกลียดคุณมากขึ้นเพราะไปทำร้ายหัวใจของเขาที่เป็นเมียน้อยของเขาที่เขารักกว่าคุณทีนี้เมียน้อยโดนฟ้องเมียน้อยก็ต้องเสียตังค์เมียน้อยก็ต้องขอเงินผัว
ถูก ผัวก็ต้องเป็นคนจ่าย
ผัวก็ต้องเป็นคนจ่ายทีนี้พอผัวต้องจ่ายผัวก็เดือดแทนเมียน้อยผัวก็จะรักคุณน้อยลง
แล้วก็รักเมียน้อยมากขึ้น
แล้วก็จะรักเมียน้อยมากขึ้นไปโดยปริยายดังนั้นการที่คุณจะฟ้องเมียน้อยเนี่ยเพื่อหวังว่าจะได้ผัวกลับมามันคนละเรื่องนะเว้ยนะวันนี้ก็เราก็เอาความรู้เรื่องกฎหมายมาแบ่งปันกัน